เอาล่ะมาถึงคำถามสุดท้ายดีกว่าก่อนที่เราจะไปร่วมสนุกกับแฟนๆวันนี้น้องๆทุกคนอยากจะมาร่วมสนุกอยู่แล้วนะครับแบมแบมแปลว่า แบมแบม
ผมก็งงกันมันแปลว่าอะไรก็แบบแบบ
คุณนี่มันแบมแบมแปลว่างู
งู ครับผม
ทีนี้หลายต่อหลายคนก็เลยรู้สึกว่าทุกทีเนี่ยแบมแบมจะพูดถึงนกตลอดเวลา
อ่าใช่ครับ
อยากให้ย้อนกลับมาที่แบมแบมพูดถึงงูของตัวเอง
อ๋อ
นี่ไง
งูของตัวเอง
นี่ไงล่ะ
ผมก็แอบงง
เอายัดนะ แต่ไม่เอาดิ
โอเคครับผมอยากคิดลึกสิงูผมเอง
ไม่หมายถึงว่าพูด พูดพูดถึงความหมายงูของตัวเอง ว่าแบม
เอาผมยิ้มเฉยๆผมไม่ได้คิดอะไรผมไม่ได้คิดอะไรเลย
ถ้าเปรียบ งู
ครับ
ที่เป็นชื่อแบมแบมนะครับ แบมคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นงูอะไร
เป็นงูอะไรเหรอครับผมเอ่อ
อย่างนี้เคยมีคนถามผมว่าถ้าเกิดผมเป็นงูผมเป็นงูอะไร ผมเป็นอนาคอนดาเอเชียครับผม
เอ่ออะคนได้เอเชียเหรอครับผม
อย่าเทียบกับผมขอร้อง
ผมผมน่าจะเป็นอนาคอนดาอเมซอนครับ มันมีความเป็น มีความเขาเรียกว่าอะไรดีมีความ เอ่อวายนะครับผมมีความ ยังมีความเป็นสัตว์ป่าอยู่ มีความเป็นธรรมชาติครับผม อะไรเนี่ยพี่ทำไมพี่ต้องมองผมอย่างนี้ด้วย
ทำไมแบมต้องทับพี่ด้วยความเป็นยุโรปล่ะครับ
ไม่รู้จะเป็นงูอะไรก็จะเป็นคงเป็นงูที่เชื่องๆครับผมพูดอะไรก็ฟังหมดอะไรประมาณนี้
แต่ว่าแต่ว่าไม่รู้เป็นงูอะไรอยากบอกลองบอกชื่อได้ไหมครับมีชื่ออะไรอยู่ในหัวไหมครับว่าเป็นงูอะไรดี
งูอืม มีงูอะไรที่เชื่องมากกับงูเห่าก็ได้ครับผม
งูเห่านี่ไม่เชื่องเลย
อ๋อไม่เชื่อเหรอก็เห็นเขาก็แบบก็จูบหัวงูเห่ากันอะไรประมาณนี้
แบม แบมไม่เอาสิ แบมไปเจองูเห่าแบมทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมไม่ได้
ไม่ได้ครับผม
มันจะมีก็อาจจะเป็นงูเขียวที่แบบว่าไม่มีพิษอะไร
ไม่มีพิษอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออ
เอ่อเลี้ยง เป็นงูเลี้ยงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
เป็นงูเลี้ยงอะไรอย่างงี้อ่าครับผม
ก็เป็นงูเขียวแล้วกันเนาะ
งูเขียวก็ได้ครับน่ารักดีงูเขียวอืม
อ๋อ เล็กๆดีเล็กๆดีนะฮะ
เล็กๆดี
แบมครับมาถึงช่วงนี้ดีกว่าครับผมเราจะเป็น
ครับ
ค คำถามที่น้องๆหยอดใส่กล่องมานะครับวันนี้เป็นช่วงที่เราจะให้แบมแบมได้มีการเปิดอกคุยกับเรา
อ่าครับผม เปิดอกเลย
เปิดอก ขอเชิญกล่องนี้เลยครับ
ครับผมอ่าขอบคุณมากครับ
ในนี้จะมีคำถามของน้องๆที่เขียนส่งมาเยอะมากนะครับแต่เราจะให้แบมแบมหยิบขึ้นมาแค่สามคำถามเท่านั้น
ครับ ตามคำถามนะครับผมโอเคได้ครับ
สามข้อเท่านั้นนะ
ได้ครับ
ตอบหมดนี้ไม่ไหวแน่นอน
ได้ครับผม
หนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่านเดี๋ยวเพิ่งอ่าน
ไม่อ่านอ่านไม่อ่าน
อ่ะสองครับสองครับสองครับ
อ่าสอง
อย่าเพิ่งอ่านนะครับสองครับข้อสุดท้ายครับ โอเค อย่าเพิ่งสิแบม แบมจะต้องทำเป็นไม่รู้ก่อน
ผมไม่เห็น
โอเค คำถามข้อแรก
ครับ
ให้พูดถึงสมาชิกใน ก็อต เซเว่น
อ่าได้ครับผม
ซึ่ง
ไอ้เรื่องง่ายๆเลย
ซึ่ง
ซึ่ง
ต้องเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเป็น behind the scene เอาอย่างนี้ผมไกด์ง่ายๆแต่ละคนมีความเพี้ยนอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนบ้าง
โอ้ ครับผม ความเพี้ยนนะครับ
มีความเพี้ยนมีความแบบเปิ่นโกะ ซุ่มซ่ามมีความแบบอะไรอยากเล่าให้เรา
เพี้ยนเอ่อ
แบบทุกคนเลยนะครับทุกคน
ทุกคนเลยเหรอ
เริ่มจากคนแรกก่อน
เอาเริ่มจากที่หนักที่สุดก่อนได้ไหมครับ
หนักเอาหนักที่สุด
หนักที่สุดอันนี้น่าจะรู้กันสองสามคนแต่ว่าเขารู้กันไม่เยอะกันสักเท่าไหร่ครับผมคือยูยองเวลาแปรงฟันครับ
ยุกยอม ยุกยอมฉี่ยุกยอมเวลาแปรงฟัน
รู้ไหมครับยูยองเขาแปรงฟันยังไงปกติเวลาเขาแปรงฟันเราก็
อ่ะทั่วไปทั่วไป
อย่างนี้ใช่ไหมครับผมแปรงเสร็จปุ๊บบ้วนปากแล้วก็ น้ำใส่แก้วแล้ว
คั่วคั่วอีกรอบหนึ่งอ่ะ
บ้วนใช่ไหมครับผมแต่ว่ายูยองเขาไม่ อย่างนี้ครับผมเขาจะใส่แต่เขาจะ แล้วเขาก็เทออกครับผม
อ๋อเขาไม่ครู
เขาไม่โคเขาจะเขย่าหน้าแทนครับผมตอนนั้นผมอยู่ข้างๆผมก็ถามว่าทำอะไร
เหรอ
ยูยองก็บอกว่ารู้สึกมันทั่วถึงกว่า
ในการเขย่าหน้าตัวเองเนี่ยเหรอ
ครับผมแล้วน้ำมันก็เลยเขย่าไปตามหน้าครับผม
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ผมก็งงเขาตอนนี้ก็ยังทำอยู่ครับผม
ยุบยงไม่ปวดหัวเหรอ ทุกคน
ก็จะมี
ทุกคนลองทำดูนะครับไหนลองทำอันหนึ่งนะครับเอาน้ำเข้าปากก่อนอย่าเพิ่งใส่หัวนะครับเอาน้ำเข้าปากอมไว้อมไว้ ใส่หัวพร้อมกันครับ ปวดหัวว่า
พูดใส่หัวกัน
ปวดหัว
เดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมตอนนี้ไปฟังกับยูผมแอบถ่ายคลิปให้ดูรอบหนึ่ง
ดีมากขอบคุณมากยุคยอมหนักสุดผ่านไปคนที่สองครับ
คนที่สองครับผม อ๋อพี่เพียน
เจ บี เจ บี มีอะไรเป็น
ก็จะมีที่อ่าอย่างพี่เจดีนะครับผมไม่นับว่าเพียนครับแต่ว่าเวลาผมสั่งอะไรมากินในที่ห้องผมก็จะกินอยู่คนเดียวใช่ไหมนั่งดูทีวีพี่เจเขาจะเดินมาใกล้ๆเราแถวๆนั้นก็เดินไปเดินมา
โอเค วนรอบอาหารของเรา
แล้วก็ไม่ขอด้วยนะครับผม
ไม่
แล้วผมก็แบบกินผมก็แบบ จนผมต้องถามว่าจะกินไหมเขาก็เลยว่ารอตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ประมาณนั้น
เป็นคนเป็นคนต้องรอให้ชวนก่อน
ใช่ครับผม
ไม่งั้นก็จะไม่กล้าเอ่ยปาก
ไม่กล้าเอ่ยปากครับ
อ๋อเป็นหลายครั้งไหมครับบ่อยไหม
ก็เกือบทุกรอบที่ผมสั่งอาหาร <laughs> หลายครับหลายรอบครับผม
เจบีชอบกินอะไรครับเจบีชอบกินอะไร
ชอบเออเขาชอบกินอะไรคล้ายๆผมครับผมก็จะกินอะไรที่ ฮะ ไก่ทอดอ๋อนั่นมันแค่เรื่องเดียวครับผมเขาชอบกินแบบเป็นแกงที่เป็นแกงซีฟู้ดนะครับผมของเกาหลีครับผมซุปซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะเผ็ดๆหน่อยนิดนึงแล้วผมบ่อย
อ๋อ อ๋อชอบกินแซ่บๆอย่างนั้น
ใช่ครับผม
อ๋อ
ประมาณนั้น
โดยการที่ให้แบมแบมสั่งแต่เขาไม่สั่ง
ไม่สั่ง
เออเลิศ
<laughs> ประมาณนั้นครับผม
เจบีเป็นคนเลิศนะครับผมคนต่อไป
โอ้ ทีละคน พี่มาเขาไปไหนนะเออ
มาร์คมีไหมมาร์คคือมาร์คคือ
พี่มาร์คเหรอครับพี่มาร์คก็
ต้องมีมาร์คอะต้องมีมาร์คตัวจี๊ดเลยมาร์คอะ
พี่มาร์คมี มีหน้าตาของเขาเวลาโกรธนะครับผม
เวลามาร์คโกรธ
เวลาพี่มาร์คเขาโกรธหรือหงุดหงิดเนี่ยเขาจะมีหน้าตาของเขาเอง
เขาเคยหงุดหงิดคุณไหมแบบแบบ
ก็ <laughs> ตอนเป็นเด็กฝึกครับผม
ตอนเป็นเด็กเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนเป็นเด็กฝึก ไอ้ผมจำไม่ได้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรนะผมตอนเป็นเด็กฝึกแต่เหมือนคุยกันแล้วเรื่องไม่รู้เรื่องแล้วแบบผมผมก็แบบผมก็โกรธพี่มาเขานิดนึง พี่มา อันนี้เคยได้ยินกันใช่ไหมครับโยนโน้ตบุ๊กมาใส่ผม โยนโน้ตบุ๊กมาใส่ผมแล้วผมตอนนั้นผมเพิ่งประมาณสิบสี่ขวบครับผม
ครับ
ผมก็ร้องไห้ ประมาณนั้นครับผม
มาแกล้งคุณโดยการโยนโน้ตบุ๊กใส่
โอ้ไม่ได้แกล้งครับผมคือทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วตอนนั้นผมก็อังกฤษก็ไม่ได้พี่มาเขาเกาหลีก็ไม่ได้คุยไม่รู้เรื่องเขาก็ <laughs> โยนมาประมาณนี้ครับผมคุยกัน
บรรยากาศบรรยากาศตอนนั้นคือเด็กๆทะเลาะกันแต่พอคิดย้อนไปตอนนี้ที่มันขำนะ
ครับผมตลกดีครับผม
มันไม่น่าจะทะเลาะกันได้ขนาดนี้ครับผมโอเคพี่มาร์คก็เวลาโกรธจะเป็นมุมนี้
อ่าใช่ครับผม เวลาโกรธเขาก็จะเอ้ยไม่ใช่มุมนี้เวลาโกรธเขาจะมีหน้าตาของพี่มาเขาเขาจะทำปากจู๋นิดนึงครับผมเขาจะอะไรอย่างเงี้ย
ขอดู
จริงๆครับผม
จริงเหรอเวลาโกรธเป็นยังไง
เวลาโกรธแบบเวลาซ้อมๆกันเนี่ยแล้วเหมือนแบบถ้าไม่แบบเต้นไม่พร้อมกันเนี่ยเขาก็อยากจะ
อ่ะ
อยู่ข้างๆรู้แล้วว่าแบบหงุดหงิดแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมอ่า
รู้เลยว่าโกรธแล้ว วิวิธีปลอบมาร์คให้หายหงุดหงิดคุณทำไง
เอ่อ ตอบ นะครับผม ต้อง เลิกซ้อมไปไวแล้วก็กลับบ้าน <laughs> หรือไม่ก็
อย่าซ้อมต่ออย่าซ้อมต่อใช่ไหม
ไม่ได้ซ้อมต่อแต่ว่าสมมติถ้าเกิดเขาหงุดหงิดแบบเต้นไม่พร้อมกันเราก็ต้องแบบเข้าโต้สุดนะผมก็ต้องอ่ะเราต้องรีบเต้นให้พร้อมกันแล้วพี่ครับพี่ครับจะได้หายหงุดหงิดอะไรประมาณนี้ครับผมอ่า
อ่า อ่ามาร์คหงุดหงิดจะทำปากจูนะครับทุกคนรู้ไว้เลยนะครับผม เวลาออกรายการไหนถ้าเริ่มทำปากอย่างนี้ทุกคนภาวนาเลยครับขอให้หายโกรธไวๆเอ้ามาจินยองบ้างจิน
ประมาณนั้นครับ ครับ พี่จินยองเหรอครับผม อ๋อพี่จินยองก็ก็แอบเยอะอยู่นะครับผม พี่ยองเขาจะมีความผมไม่รู้ผมใช้คำนี้ได้หรอจะมีความ
เยอะคืออะไรเยอะคืออะไร
ความติ๊ด
อ๋อความติด
ติ๊ดครับผมพี่จียองเขาก็จะ
โลกส่วนตัว
เวลาเวลาเขา แบบคุยอะไรแล้วจริงจังเนี่ยครับผมเวลาเขาตั้งสมาธิกับอะไรมากๆครับเขาจะตาโตๆแล้วก็จะขยับคิ้วบ่อยครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ก็คุยกันเนี่ยวันนี้เราต้องไปกินไก่กันนะแบบพี่ชายใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาจะขยับไหล่ครับผมเคยเห็นไหมครับ ไม่เคย
อ๋อจะยักยักไหล่แล้วก็ยักคิ้วตลอดเวลาคือจริงจัง
เวลาจริงจังเขาจะขยับอะไรสักอย่างในตัวเขาครับผม อันนี้ผมเคยบอกในรายการหลายรอบแล้ว
เหรอครับผมไม่เคยรู้เลยนะว่าม้าเป็นคนจริงใจและจะขยับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย
พี่ที่ยอมเป็นจริงจังครับผมอ่าไม่เลย
อ๋อแต่ก็ชินยองจะขยับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย
อ่าใช่ครับผมแล้วก็เอาผมลืมพี่แจ็คสันออกมาพี่สันเขาจะ
โอเค แจ็คสัน
เขาจะชอบเขย่าหัวนิดนึงครับผม อันนี้น่าจะเคยเห็นกันนะเวลาคุยอะไรเขาจะอะไรอย่างเงี้ยครับผม เคยเห็นไหมครับ
เขาจะ
เคยใช่ไหมครับผม
จะมีจังหวะสั่นหัวเหรอครับ
ประมาณนั้นครับผมเขาจะแบบประมาณอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อเส้นตึงเปล่าเส้นตึงอย่างนี้เส้นตึง
ไม่รู้เหมือนกัน
แบบเวลาเครียดๆแล้วอย่างนี้เส้นตึง
ใช่ครับผม
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ทุกคนลองสังเกตนะครับไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อันนี้จริงๆเราลองสังเกตดูครับผมเวลาลองกลับไปย้อนดูเวลาไปออกวิทยุรายการวิทยุเนี่ยครับมันจะมีครับผม
เหลือใครอีกคนหนึ่งไหม
พี่ยองแจ
ยองแจ
พี่ยองแจเหรอครับผม แต่จริงๆพี่ยองแจเป็นคนเดียวที่ไม่มีอะไรเลยครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
ยองแจไม่มีเวลาคุณอยู่ด้วยกันในห้องตอนฝึกเขาไม่มีอะไรที่แบบ
ก็จะมีเวลาที่นอนแล้วละเมอร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรคือเวลาเขานอนอยู่เราไปเปิดเพลงใกล้ๆหูเขาครับผมจะร้องตาม ครับผม
อ๋อเป็นคนบ้าจี้อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเป็นคนหลับเร็วด้วยครับแบบสมมติเอาพี่ยองแจแป๊บนึงนะคุยอยู่สองวิหันกลับมา
ไปแล้ว
ประมาณนั้นครับผม
เพราะฉะนั้นลองดูนะครับถ้าเกิดใครที่บังเอิญได้เอ่อไป เห็นยองแจเวลาหลับ
โห
ลองไปเปิดเพลงใกล้หูดู
เขาจะร้องตามครับ
เผื่อจะได้ฟังเพลงครับผมเอาล่ะ
ฟังเพลง ใช่ครับ
มาข้อต่อไปครับ
ครับผม
เวลา
เวลา
เวลานี่คือจะบอกว่าจริงๆเรื่องของเวลา